สวัสดีครับ สำหรับในหัวข้อนี้ครับจะพูดถึงเรื่องการตั้งค่าเบื้องต้นของ WordPress นะครับผม หลังจากที่เรารู้จักส่วนต่างๆในหลังบ้านของ ระบบ WordPress กันแล้วนะครับ เราจะมาที่ การ ตั้งค่า เบื้องต้นที่จำเป็น ก่อนนะครับผม โดยให้เราไปดูที่เมนูซ้ายนะครับ เมนูซ้าย ไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค จะเป็นรายละเอียดในการเซตค่าต่างๆของเว็บไซต์นะครับผม โดยในหัวข้อย่อยเนี่ยจะมีตั้งแต่ General Writing Reading Discussion Media Permalink แล้วก็ Privacy นะครับ การตั้งค่าเบื้องต้น ไม่จำเป็นต้องต้องตั้งค่าทุกตัวนะครับผม เราจะดูส่วนที่จำเป็น เท่านั้นนะครับผม เราเริ่มจากที่ส่วนที่ General นะครับผม General นั้นอันบนสุดนะครับ Site Title นะครับผม Site Title ตัวนี้ก็คือว่าตัว ชื่อเว็บของเรา นะครับผม ชื่อเว็บไซต์ยังเป็นทางการนะครับ Site Title นะครับ ส่วนตัว Tagline อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคำอธิบายสั้นๆของเว็บไซต์เรานะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อย่างในหน้าเว็บถ้าเป็นธีมของเราเนี่ย ก็จะ ไม่ได้โชว์ส่วนนี้นะครับ อันนี้ การแสดงผลก็แล้วแต่ธีมที่ใช้ด้วยนะครับผม แล้วแต่ธีมที่ใช้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนที่ เป็น optional นะครับ ส่วนอันต่อไปก็คือ WordPress address กับ site address อันนี้ก็คือเป็น ลิงก์ลิงก์ address ของเว็บไซต์นะครับ กับลิงก์ หน้า home นะครับผมไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ให้เป็น ให้เป็น เรียกว่าอะไร ให้เป็น default ของระบบให้มาดีกว่านะครับตัวนี้เป็น email address ของแอดมินนะครับ ผู้ดูแลสูงสุดของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผม ตัวต่อไป membership นะครับ membership อันนี้ เป็นการกำหนดว่า ให้ คนอื่นสามารถ register สมัครสมาชิกเว็บไซต์เข้ามาได้หรือไม่นะครับ จะมีปุ่ม register ขึ้นมานะครับ โดยปกติก็ไม่ควรให้ register เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันจะต้องไปดูเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ตรง Register นี่จะเป็นช่องโหว่ได้เยอะนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ปิดเอาไว้นะครับ ตัว new user default role ตรงนี้จะกำหนดว่า user ที่ <coughs> ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะให้เป็นระดับไหนนะครับ เรียกว่า role ไหนนะครับ role ตั้งต้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ subscriber contributor author editor แล้วก็ administrator นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงส่วนนี้กันอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็ site language ตัวนี้ก็คือว่าภาษาภาษาหลักที่ใช้ในเว็บไซต์นะครับผม ก็ตั้งต้นจะเป็น English นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นไทยได้นะครับผมใครไม่ใครไม่ถนัดถนัดใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไทยตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษทั้งฝั่งฝั่งแอดฝั่งหน้าบ้านและฝั่งหลังบ้านนะครับ เปลี่ยนเมนูตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ผมขอใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วก็ time zone ตรงนี้ก็เลือก time zone ในเวลาที่เราจะให้เป็น default เครื่องนะครับ ส่วนของเราจะต้องเป็นบวกเจ็ดนะครับ ของไทยเป็นบวกเจ็ดนะครับ format ของวันที่นะครับ จะให้โชว์แบบไหนนะครับ ผมจะให้โชว์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ format ของเวลาจะให้โชว์เป็นแบบไหนนะครับครับ ผมจะเป็นโชว์แบบนี้นะครับ แล้วก็ week start on ก็คือวันแรกของสัปดาห์เนี่ยจะมีการใช้ปฏิทินจะใช้วันแรกเป็นวันอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ตั้ง เมื่อตั้งค่าแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ให้ save change ด้านล่างนะครับผม save change นะครับ ก็เสร็จในส่วนของ general setting ไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น writing นะครับ writing setting นะครับผมก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ default post category นะครับผม จริงๆ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้าง category อะไรเพิ่มนะครับ ก็ยังเป็น uncategory อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามี category อยู่หลายอัน เราต้องการให้มีอันใดหนึ่งเป็น default เนี่ยในการในตอนสร้างโพสต์เนี่ยครับ เรา writing เราจะ create post เนี่ยครับผม default ของ category จะติ๊กถูกให้อันนั้นให้ให้เลยอัตโนมัตินะครับผมส่วน default post format ก็คือเป็นการแสดงผลของ post นะครับ default จะให้เป็นแบบไหน คือแต่แต่ละอันเนี่ยการแสดงผลของ post เนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าในรูปแบบ aside ในรูปแบบ chat ในรูปแบบ gallery อะไรพวกนี้นะครับของแต่ละโพสต์นะครับผมซึ่งตรงนี้เราให้เป็น standard ไปนะครับผมและส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของ mail server นะครับ ตรงนี้แนะนำไม่ต้องทำอะไรนะครับ mail server นะครับ ควรให้ผู้ดูแลในส่วน mail server เนี่ยมากำหนดค่าในส่วนนี้มากกว่าครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เมนูถัดไป reading นะครับ leading เริ่มตั้งแต่ว่าการแสดงผลในส่วน Home Page ก็คือหน้าแรกนะครับผมจะแสดงผลโดยอะไรครับ ก็คืออันนี้ default คือโดยนำ latest post ก็คือว่าโพสต์ล่าสุดมาโชว์เมื่อเราเมื่อเรามีการสร้างโพสต์ใดๆขึ้นมาอาจจะเป็นโพสต์ใน category ข่าวหรือใน category กิจกรรม โพสต์สุดท้ายที่สร้างเนี่ยก็จะมาขึ้นโชว์ไล่เรียงกันไปนะครับผม แต่ถ้าไม่ใช้โพสต์ใหม่มาโชว์เป็นติ๊กอันนี้เป็น static page ก็หมายความว่าเราไม่ต้องเราไม่เอาข่าวใดๆมาขึ้นเราไม่ได้มีข่าวเว็บเราไม่ได้มีข่าวใดๆนะครับเราก็จะดึงหน้าใดหน้าหนึ่งขึ้นมาโชว์แทนประมาณนี้หน้าที่อาจจะเป็นสร้างบอก detail ของเราอะไรประมาณนี้ของบริษัทเราของหน่วยงานเราอะไรอย่างนี้ครับก็เอาหน้านั้นขึ้นมาโชว์เป็นหน้าแรกแทนนะครับผมโดยเป็นหน้าไหนก็เลือกที่โฮมเพจตรงนี้นะครับเราตอนนี้เรามีอยู่แค่หน้าเดียวยังไม่ได้สร้างอะไรนะครับหรือว่าไปเลือกโพสต์โพสต์นั้นมานะครับผมมาโชว์ได้ครับส่วนถัดไปก็คือ blog page นะครับ blog page นี่ขอคืนค่าก่อนนะครับ blog page show at most มากที่สุดกี่กี่โพสต์ก็คือว่าถ้าเราเลือก <coughs> อ๋อในการโชว์คล้ายๆ post feed นะครับว่าโพสต์ที่สร้างมาเนี่ยเรามีโพสต์อยู่ ยี่สิบ โพสต์เนี้ยใน list โพสต์ที่จะที่จะเป็น list ให้เห็นทุกๆโพสต์เนี่ยครับใน list นั้นเนี่ยจะให้โชว์หน้าหนึ่งเนี่ยตอนหน้าเนี่ยกี่โพสต์ประมาณนี้ตอนนี้ตั้งไว้ที่สิบโพสต์นะครับตัวถัดไปก็คือในการในการแสดงในแต่ละโพสต์ที่เป็นในฟีดนั้นนะครับให้แสดงรายละเอียดอะไรของโพสต์บ้างจะมีส่วน full text ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับกับส่วน excerpt นะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้เลือก excerpt ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า excerpt คืออะไรนะครับแล้วก็ส่วน search engine ก็คือว่าให้ search engine มาทำงานในเว็บไซต์เราไหมนะครับผมตรงนี้ก็คือยังไม่ให้เข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บไซต์บางทีเว็บไซต์เรายังสร้างไม่เสร็จครับตรงนี้เราทำใน localhost ก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจตรงจุดนี้นะครับผมครับตัว discussion discussion เนี่ยเราจะข้ามไปนะครับเพราะว่าเราจะปิดไม่ให้มีการคอมเมนต์ใดๆในเว็บนะครับดูที่ media นะครับก็เป็นการตั้งค่าขนาดรูปนะครับขนาดรูปใน format ต่างๆตอนที่เราเอารูปเข้าไปเนี่ย WordPress จะมีการ ตั้ง default รูปไว้ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่คือขนาดเท่าไหร่ ขนาดกลางเท่าไหร่ ขนาดที่เป็น thumbnail size ขนาดเล็กเนี่ยเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ในการตอนอัปโหลดรูปเนี่ยจะมีกำหนด เดือนกับปีที่เอารูปเข้าด้วยนะครับ ส่วน permalink ก็คือการกำหนด ลิงก์ ลิงก์พื้นฐานเว็บไซต์ตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะครับ ว่าเราต้องการให้เว็บไซต์เรา ใช้รูปแบบลิงก์เป็นแบบไหน นะรูปแบบลิงก์ ในโพสต์ของเราเนี่ยรูปแบบลิงก์จะขึ้นยังไง อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ต้องตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเว็บไซต์เราเปิดไปแล้ว แล้วก็เราทำการ พี อาร์ มีคนมารู้จักแล้ว เอาลิงก์เราไปใช้แชร์กันแล้วเนี่ย แล้วเรามาเปลี่ยนตรงนี้ที่หลังเนี่ย จะเกิดความเสียหายที่ว่าเมื่อคน คลิก คลิกรูปแบบเดิมเข้ามาแล้วไม่เจอหน้านั้นเข้ามาไม่เจอหน้านั้นนะครับ คือพอลิงก์รูปแบบเปลี่ยนลิงก์ก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับผมให้เราคิด ตั้งแต่ต้นว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ plain ก็คือว่า ใช้รูปแบบ ไอ ดี ไอ ดี ของ โพสต์ขึ้นมานะครับ อันนี้ ไม่แนะนำให้โชว์ ไอ ดี เท่าไหร่นะครับผม รูปแบบ day and name ก็คือว่าจะเป็นวันที่ แล้วก็จะเป็น ชื่อโพสต์นะครับ ชื่อโพสต์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ month and name ก็คือจะเป็น เดือนไม่มีวันที่นะครับ สุดแค่เดือน แล้วก็จะเป็นชื่อโพสต์นะครับ numeric ก็จะเป็น จะเป็น เลข ไอ ดี ของโพสต์นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ไม่แนะนำที่มีเลข ไอ ดี นะครับ post name ก็จะเป็น โชว์ post name เลย ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น custom structure ก็ได้นะครับ custom structure ก็คือว่าตัวนี้จะมีปุ่ม ปุ่มให้ใช้เห็นไหมครับ ปุ่มให้ใช้ว่า เราต้องการสิ่งไหนมาโชว์ จะมีตั้งแต่ ปี เดือน นะครับ เดือนที่เป็นเลขนะครับ เป็นวันที่ เป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นวินาที เป็น ไอ ดี ของโพสต์นะครับ เป็นชื่อโพสต์นะครับ หรือเป็น category หรือจะเป็น author author คือผู้สร้าง ชื่อผู้สร้างนี่นะครับผม นี่ถ้าผมอยากจะเปลี่ยน เช่นผม เอาออก เอาออกผมต้องการให้เป็น category ตั้งต้น และตามด้วย post name อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ผมขอใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่เอาวันที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม สุดท้ายแล้วก็ save change ไปนะครับ ตัว general สุดท้ายคือตัว privacy privacy policy นะครับ สามารถ ตอนนี้ระบบก็มีตั้งต้น privacy ไว้ให้นะครับ มีเพจอยู่สอง สองหน้าที่เป็นเกี่ยวกับ privacy policy นะครับ ก็ เราสามารถมาสร้าง create new ได้ ได้อีกตรงนี้นะครับผม ก็ เบื้องต้นที่สำคัญของการจัดการเว็บไซต์ก็ประมาณนี้ครับ